ไปดูทางด้านองคมนตรีนะครับก็มีการลงพื้นที่นะครับติดตามตรวจเยี่ยมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดสระแก้ว วันนี้นะครับพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุขนะครับองคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสระแก้วโดยเป็นประธานการประชุมสรุปผลการดำเนินงานครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางโอกาสนี้ผู้แทนสำนักงานกปร.ก็ได้มีการสรุปผลการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพื้นที่ภาคกลาง 16 โครงการนะครับซึ่งก็สามารถขับเคลื่อนโครงการไปได้แล้วจำนวน 10 โครงการมีโครงการที่แล้วเสร็จและสร้างประโยชน์แก่ราษฎรไปแล้วเช่นโครงการก่อสร้างฝายและขุดสระเก็บน้ำบริเวณบ้านภูไซอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชลบุรีโครงการฝายทดน้ำวังครกพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดราชบุรีเป็นต้นทั้งนี้จังหวัดสระแก้วครับมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 104 โครงการแบ่งเป็นด้านแหล่งน้ำ 82 โครงการด้านการเกษตร 2 โครงการด้านสิ่งแวดล้อม 1 โครงการด้านการส่งเสริมอาชีพ 2 โครงการด้านคมนาคมสื่อสาร 1 โครงการด้านสวัสดิการสังคมการศึกษา 10 โครงการและด้านบูรณาการอื่นๆอีก 6 โครงการครับจากนั้นผู้แทนกรมชลประทานครับได้มีการรายงานสถานการณ์น้ำในปัจจุบันและภาพรวมการดำเนินงานของโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ต่อมาองคมนตรีได้เดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำแซออำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วติดตามและรับทราบแนวทางการบริหารจัดการน้ำของโครงการเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรได้อย่างทั่วถึงทั้งภาคการเกษตรและนอกภาคการเกษตรอ่างเก็บน้ำแซอนะครับมีความจุที่ 2.09 ลูกบาศก์ล้านลูกบาศก์เมตรเริ่มดำเนินการในปี 2561 โดยได้มีการสนับสนุนงบประมาณจากคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อก่อสร้างอาคารที่ทำการระบบไฟฟ้าและถนนภายในโครงการปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จซึ่งเป็นแหล่งน้ำต้มทุนสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรให้แก่ราษฎรในตำบลแซอจำนวน 489 ครัวเรือนและเพิ่มพื้นที่ชลประทานนะครับในช่วงฤดูฝนจำนวน 4,740 ไร่และช่วงหน้าแล้งจำนวน 898 ไร่จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมนะครับในพื้นที่บ้านของนายย่อมเงินหล่อเกษตรกรหมู่ที่ 11 ตำบลแซออำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วซึ่งได้รับประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำแซอ.